บ้านเรา นะครับ พาพี่พาน้องเดินทางนะครับ เป็นไดพี่น้องให้เห็นจะๆชัดๆไปเลย นี่ครับ อืม ตอนนี้กำลังกลับอีสานครับพี่น้อง เดินทางไปกับธวัชชัย ณ หนองแวงครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์เนี่ย โหล นี่พาพี่พาน้องนั่งข้างหน้าแล้วพี่น้อง บอกแล้วช่องนี้หลายนานาชนิดไปอยู่ เขามาเมืองเขามากดติดตามเลยเลยครับพี่น้องนะ หลายคนก็สิ เคยเดินทางเส้นทางนี้ บางคนก็บ่เคยเดินทางเส้นทางนี้ครับ เส้นทางนี้คือเส้นทางที่โอ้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  เส้นทางนี้คือเส้นทางที่รอคอยครับ เส้นทางแห่งความหวัง เส้นทางแห่ง ความรักนะครับ ล้วนแล้ว ต้องเดินเส้นทางสัญจรในเส้นทางนี้ครับ คนที่อยู่ อีสานหรือว่าอยู่ภาคเหนือนะครับ เส้นทางนี้เขาเดินเส้นทางถนนมิตรภาพกันนั่นเองครับพี่น้อง ตอนนี้ผมกำลังเดินทางไปกับ นะครับช่องธวัชชัย ณ หนองแวงครับ ฝากกดไลค์กดแชร์มาเลยพี่น้องเด้อ ผมกำลังเดินทางไปสู่อำเภอพยัคฆภูมิพิสัยครับ เป็นอำเภอหนึ่งอำเภอ หนึ่งของจังหวัดมหาสารคามนั่นเองครับผม เป็นบ้านเกิดเมืองนอนบ้านบางไทรแห่แห่สายดือผมนั่นเองครับ สวัสดีหนึ่งพันท่านที่เข้ามารับชมตอนนี้ครับสวัสดีสวีดัสครับเดินทางไปกับธวัชชัย ณ หนองแวงครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กันหน่อยเด้อครับเด้อ นี่นะครับ เขามาเมืองกันหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ ครับเส้นทางสัญจร ผมหวังว่าผมคิดว่าบางคนที่ เคยสัญ สัญจรเส้นทางเส้นนี้ ต่างคนต่างจะ มีความคิดถึงคำนวณคำนวณถึงคนที่เรารักครับ สวัสดีหนึ่งพันท่านที่เข้ามาชมครับ เดินทางกับธวัชชัย หนองแวงครับ ตอนนี้ผมกำลังเสียใส่เส้นทางพหลโยธินอยู่ แล้วเลี้ยวขวาก็จะเป็น เส้นทาง อิหยังวะติ มิตรภาพนั่นเองครับ สวัสดีเมืองท่านที่เข้ามาชมตอนนี้ครับ สวัสดีสวีดัสครับ เห็นบ่ครับพี่น้อง ชีวิตคนเราก็สิเป็นจั่งซี้ล่ะ ต่างคนต่างมีความหวัง มุ่งไปที่จะหาความหวังเจ้าของครับ ข้างหน้าครับ
อย่างไรนะ มันกล้วย มันกล้วยห้องแล้ว เราคุยจอกแล้ว อ้าว
สวัสดีหนึ่งหมื่นท่านที่เข้ามาชมครับ เข้ามาพูดจามาคุยกันได้ครับ
มันพอพูดได้
สวัสดีสวีดัสครับ กับช่องธวัชชัย หนองแวงครับ
เจ็บรถว่าฮาโล รถได้ก็ได้ ฮาโล ก็ได้
ตอนนี้กำลังเดินทางไปเที่ยวอีสานอยู่ครับ
สี่โมงสี่โมงไป การสี่โมงก็รู้กัน เดี๋ยวเตือแม่ไหนเจ๊โตแม่ แม่รับยอมเตือ
เขมรหรือเปล่าวะ
เราโม่
อ๋อเหรอ สวัสดีหนึ่งหมื่นท่านที่เข้ามาชมตอนนี้ครับสวัสดีสวีดัสครับ
ได้เลยถ้าคือเมียเลยนะ
ตอนนี้ผมกำลังใช้เส้นทางเส้นพหลโยธิน
จริงนะจริงแล้วบอก มาบอก
ครับได้นำพาพี่นำพาน้องเข้ามาเมือง
ที่จะรอรอรู้ไปที่ส่งกันเรา
เขมรบ่วะ
ไทย ไม่ไทยเลย
มาเดียมมาจอบมาจอบเจ๊กเนี่ยอะไรมันวะ
มันจะ
เหรอ
แม่ เราเปิดบ้านไทย
เอาแต่ไม่เฮา
แม่แม่บอกจะ
ทำงานแต่แม่
แม่เปิดบ้าน
มาจอบมาเจ็บมาเจ็บอะไรมัน
เก่ง
ออกมาพบมาคุยมาพูดจากันเลยครับผมสวัสดีชีวิตครับ ครับช่องธวัชชัย หนองแวงครับ กินอย่างเดียวครับพี่น้องเดินทาง นะครับ นี่ครับพี่น้อง อันนี้ก็อิ่มแล้วเนี่ย นะครับพี่น้องเดินทางมากับ เลอแปงครับผม อ่า จุบไปจิ๊บครับ อืม นะครับพี่น้อง
เออจำได้
เส้นทาง ความคิดฮอด
ยังไง อีกละลายเลย
สวัสดีหนึ่งหมื่นท่านที่เข้ามารับชมตอนนี้ครับสวัสดีชีวิตครับ ครับช่องธวัชชัย หนองแวงครับ กาแฟขนมปังเลือแปง เอสเปรสโซ่สักแก้วหนึ่งเลยครับ ขนมปังสักแผ่น อยู่ได้ครับ
เราแท็กซี่กับแม่แม่กลับเดี๋ยว
ครับ
แม่กลับผมไม่ไม่บอกไงไม่กลัวถึงดังแม่
สวัสดีสองหมื่นท่านที่เข้ามารับชมครับสวัสดีชีวิตนะครับ ตอนนี้ผมกำลังเดินทางไป อีสานครับผม
ได้เงินเริ่มที่เราไปไหน
มื้อนี้งดเฮ็ดกับข้าวครับ พาพี่น้องมาสัญจรบนถนนแห่งความหวังความคิดฮอดความรักครับเดินทางกัน เส้นทางถนนพหลโยธินและมิตรภาพครับ
ปวดอกอีตาบอ จำแช่
คนบางคนอาจจะแอบเปิดอยู่ครับแต่บ่กล้าบอกครับ
รถเมล์แบบ
อืม แต่บ่เป็นหยัง
บ้านแต่
แอบเปิดครับแอบเปิดครับ
แม่แม่ รถมาไม่ได้รถไม่
มีคนบางคนแอบเปิดอยู่ครับ
รถมาไม่ได้
อืม อืมอืม อืม สวัสดีหนึ่งหมื่นท่านที่เข้ามาชมตอนนี้ครับ เป็นจั่งใดน้อพี่น้องเดี๋ยวให้แล้วหน้าไปเนาะ อยู่บ้านมีน้ำบ่ฝนตกบ่ สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย โดนๆได้กลับบ้านเที่ย สวัสดีมึงมึงหนึ่งหมื่นท่านที่เข้ามาชมครับ ตอนนี้ผมกำลังเดินทางลงอีสานครับ อยุธยาสระบุรีลพบุรีครับ เอาพี่น้อง คลิปนี้ก็ขอฝากเพียงแค่นี้ครับเดี๋ยวผมจะขึ้นไลฟ์สดพี่น้อง ให้อีกที่หนึ่ง นะครับ ฝากไว้กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องธวัชชัย ณ.หนองแวงด้วยครับเด้อ สวัสดีครับ